Here we go.
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สุโค่ยคาเฟ่นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ขอความกรุณากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ภายในสุโค่ยคาเฟ่นี้นะครับ ก็จะมีทั้งขนมเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ และก็กาแฟนะครับ ผมพร้อมให้รับประทานกันได้เลยครับ ภายในตกแต่งนะครับ เป็นสวนหย่อมแบบเหมือนญี่ปุ่นเลยครับ มี ที่นั่ง มีโต๊ะ นะครับ เหมือนเราอยู่ในสวนที่ญี่ปุ่นเลยครับ ตัวร้านก็อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ใครที่ผ่านเข้ามานะครับ ก็แวะเข้ามาทานกันได้เลยนะครับ บรรยากาศร่มเย็นสบายติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นั่งลมเย็นๆได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ติดตามกันตอนต่อๆไปได้เลยครับ